เบื่อเมนูซี่โครงแบบเดิมๆ ไหมครับ มาลองซี่โครงหมูนึ่งเผือก เมนูโปรดของชาวกวางตุ้งที่ทั้งนุ่ม หอม กลมกล่อม ทำง่ายมากครับ อร่อยจนต้องขอข้าวเพิ่มแน่นอน วันนี้เชฟมีเคล็ดลับเด็ดๆ มาฝาก ห้ามพลาดเลย เริ่มจากซี่โครงหมูสดๆ ไม่ต้องลวกให้เสียรสครับ แค่ใช้น้ำสะอาด เติมเกลือ 1 ช้อนกับแป้งมัน 1 ช้อน แช่ไว้ 10 นาที แป้งจะช่วยดูดกลิ่นคาวและคราบเลือดออกหมด จากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่า 2-3 รอบ แล้วพักให้แห้งสนิทครับ ต่อด้วยน้ำซอสกระเทียมสับเยอะๆ จากนั้นราดน้ำมันร้อนลงไปเลยครับ เสียงฉา กลิ่นหอมลอยมาเลย ปรุงด้วยเกลือ ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว และน้ำมันหอยอย่างละ 1 ช้อน ใส่แป้งมันเพิ่มอีกนิด คลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วหมักไว้ 20 นาทีครับ เตรียมจานสำหรับนึ่ง วางเผือกหั่นชิ้นพอดีคำไว้ด้านล่าง แล้วเรียงซี่โครงหมูหมักไว้ด้านบน น้ำในหม้อเดือดจัดเมื่อไหร่ ยกขึ้นนึ่งได้เลยครับ ใช้ไฟแรงประมาณ 20 นาที เผือกจะดูดรสจากหมู ทำให้หวาน มัน นัวมากจริงๆ ครบเวลาแล้วครับ เปิดฝา โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัว โรยต้นหอมเพิ่มความสวยงาม เนื้อนุ่มแทบหลุดจากกระดูก หอมกระเทียมกลมกล่อมถึงใจ ถ้าชอบเมนูจีนอร่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามป้ายยาครัวจีนไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ